สวัสดีครับ สวัสดีครับ บริษัทให้ผมมาไลฟ์นะครับ ฮะ นี่ไงก็ฟิลเตอร์นี่ไง นี่อยู่กับพี่เบลด้วยเนี่ย
เฮ้ยเบา
มายังอ่ะ
ๆเฮ้ย เอาดีๆดิหน้าอย่างนี้เลยเหรอผีขนาดนี้
เดี๋ยวเปลี่ยนฟิลเตอร์กัน เอาไหนดีอ่ะ อันนี้แหละ โอ้โห อันนี้แหละ มา โอเค โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวรอคนแป๊บหนึ่งนะ รอคนแป๊บหนึ่งรอคนแป๊บหนึ่งเดี๋ยว จะพูดคุยกับทุกคนนะครับ เฮ้ย มันยังไม่มาเลยอ่ะ มันมายัง เดี๋ยวรอมีแขกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีแขก
มืดไปมืดไปมืดไปเอาดีๆ
ฮะ
เอาดีๆมืดไป
มืดไปเหรอ มืดไปไหม ไม่หรอกมั้ง
มืดไป
มืดไปเหรอ โอเค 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 ขอเลือกอันใหม่ก่อน
พี่กินน่ารักมาก
<laughs> โอเค โอเค มีอันไหนอันนี้ดีกว่า มา มาละ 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 ได้ละ มาละ สักเล็กน้อยนะครับทุกคน เฮ้ เดี๋ยววันนี้ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ จะมาพูดคุยด้วยหลังจากที่เรา อ่ะเธออยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอะ ฮัลโหล
ไม่ได้ยินเสียง
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล
ได้ยินแต่ว่าไม่ตอบ
ทำไมอ่ะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อยู่ไหนอยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียว
แล้วทำไมทุกทำเสียงแบบ ทำเสียงกระเสาด้วยเป็นไรก็พูดดีๆด้วยแล้วทำเสียงกระเสาทำไม
ก็ ไม่ได้แบบก็อยู่คนเดียวแล้วถามทำไม
อ้าว ก็ถามเฉย
ทำไมคิดว่าอยู่กับใครหรอ
จะไปรู้เหรอจะไปรู้ได้ไง
เป็นดีๆเปลี่ยนได้
มันเป็น character ผมพี่ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนฟิลเตอร์เหรออยากคนอยากเห็นหน้าเดี๋ยวให้ไปเห็นในคอนเสิร์ตไง เปลี่ยนยังไงอะ วะเดี๋ยวนะ เปลี่ยนยังไง เฮ้ย เฮ้ย มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วพี่ เพราะว่ามัน add friend มาแล้ว ใช่ปะ
เปลี่ยนได้
กดยังไงอะ เฮ้ยทำยังไงอะ กดยังไงอะ เฮ้ย มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วจริงด้วยอะ มัน อ๋อเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เอาดีๆเร็วๆดี
อ่ะมามา อันนี้ดี กว่า โอเค สวัสดีครับ อ่ะ เราจะเริ่มคุยกันที่เรื่องอะไรนะพี่เบล
รู้ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไม่ในเดี๋ยวนะ นี่ Powerpuff Girl เปิดไลน์ในกลุ่มเขาหน่อยสิ โอเค ก็
เรื่องบัตรอะไรก็ขอบคุณไป
โอเค เออ ใช่ใช่ก็ วันนี้นะครับ ผมกับพีพีนะครับ ก็อยากจะมาขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่บัตร Billkin and PP Krit Double Trouble Concert นะครับ เมื่อวานก็ โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างพีพีรู้สึกไงบ้าง
ทำไมต้องมาถามว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ้าว เปลี่ยนเรื่องจะกลับมาอีก ฮะ เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ดีใจ แล้วก็ ตื่นเต้นครับที่จะได้เจอทุกคนแล้ว
แล้วทำไมต้องทำ จากปากแบบแอปแอปแบลอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ไม่ได้แอบแบวมันเป็นฟิลเตอร์
อ๋อ แบบ มีเงี้ยเหรอ โอเค ก็จริงๆก็ดีใจมากครับ ผมรู้สึกว่า ผมพูดจริงๆนะฉันพูดจริงหมายถึงว่าตอนแรกฉันไม่คิดว่ามันจะโซเอานะฉันคิดว่าแบบ ไม่ได้มีคนอยากจะมาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบก็คงได้สักรอบนึงแบบ 60% 70% ก็คงโอเค happy แหละแต่ว่าพอมันโซเอาก็รู้สึก ดีใจ แบบดีใจมากเมื่อคืนอะเซอร์ไพรส์มาก แล้วไง แล้วจะไม่ช่วยพูดเลย <laughs> เข้ามาคือจะมาแบบยิ้มแบะอย่างเดียว ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย
เอาพูดต่อพูดต่อ
ก็ ดีใจแล้วก็อยากเจอทุกคนนะอยากเจอทุกคนในวันที่ทั้งวันที่31และวันที่1นะสำหรับใครที่ แต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะได้บัตรแหละเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วบัตรมันก็ค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ หวังว่าทุกคนก็จะมีโอกาสได้มาเจอกันในวันนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เรายังมีบัตร live streaming อยู่ด้วยนะสำหรับใครที่แบบอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
อ่ะพี่เบลว่าไง อ๋อ
1,200 บาท
มี live streaming ด้วยอ่ะเราพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตบ้างดีกว่าพีพี มันจะมีอะไร บ้างในคอนเสิร์ตนี้มันจะมีอะไรบ้างบอกเขาหน่อย
มันก็เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยว นะคือ ไม่ช่วยกันเลยเหรอไม่กะจะช่วยกันสักหน่อยเลยเหรอ
มันก็เยอะแยะมากมายไงมันพูดไปในไลฟ์นี้มันก็ไม่หมด
ดู อะไรนี่ก็เอาคร่าวๆคร่าวๆแล้วกันคร่าวๆแล้วกัน
เขาเข้าเจอพีพีกับบิวกิน
อืม โอเคก็เดี๋ยวผมพูดเองแล้วกันนะก็จริงๆแล้วอ่ะทวนอีกทีนะจริงๆแล้วคอนเสิร์ต Double Billkin and PP Krit Double Trouble เนี่ยก็เป็นคอนเสิร์ตคู่เต็มรูปแบบครั้งแรกนะครับของผมแล้วก็พีพีนะเพราะว่าจริงๆแล้ว เราก็ไม่ได้ ทำ คอนเสิร์ตคู่กันเลยไม่เคยทำเลยนี่เป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคอนเดี่ยวแล้วเคยทำโชว์คู่กันแบบ ในวาระต่างๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เคยแบบ
เขาประเลดมากพูดจาเขาประเลดมาก
ก็เป็นสคริปต์ที่ PR งานดีเขาเขียนมาให้ ก็ <laughs> ผมอ่ะเข้าแต่ความรู้สึกแล้วกันข้อมูลคิดว่า informative ทั้งหมดคุณทุกคนน่าจะได้ยินมาจนเบื่อแล้วนะ ก็ดีใจอ่ะดีใจดีใจที่บัตรขายหมดอ่ะดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้น
อืม
แล้วพอบัตรขายหมดก็รู้สึกกดดันขึ้นมาอีกนะกดดันแบบ positive นะกดดันแบบ ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นว่าเราจะทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะคนจะแบบคาดหวังกันมาแล้วคนจะแบบ จะพูดเรียกพูดว่าไงจะผิดหวังไหมกับสิ่งที่เราตั้งใจว่าเราแบบ อยากจะนำเสนออะไรอย่างเงี้ยแต่พีพีเขาก็คงเต็มที่แหละดูสิเนี่ยขนาดไลฟ์ก็ยังพูดเต็มที่เลย <laughs> ฮะ
พูดในนี้จะไม่เต็มที่แต่ไปเจอกันในคอนเสิร์ต
แน่ มามุกนี้ทุกที อ่ะพีพีแล้ว part เดี่ยวของพีพีจะมีอะไรบ้างพีพีจะทำอะไรบ้าง part เดี่ยวอ่ะเอาจริง
ได้งั้นเดี๋ย วพี่บอกชื่อ guest เลยครับทั้งหมดเลยแล้วกันครับ
อ่ะ พูดดิพูดดิพูดเลย พูด ดิ พูดดิ
พี่เบลพี่เบลพี่เบลอยู่ไหนพี่เบล
พี่เบลอยู่นี่
โอ้โหพี่เบล
<laughs> เต้นหน่อยพี่เบลเต้นพี่เบลเต้น
พี่เบลเต้นหน่อยเลย พอแล้ว ก็ part เดี่ยวของพีพีแล้วก็ผมนะเราก็ได้มีโอกาสได้ทำมีในการที่จะรู้สึกว่า สนุกที่จะนำเสนอมากขึ้นนะ เพราะว่าพีพีเขาก็คงมีชุดโป๊โป๊ของเขาที่เตรียมจะใส่ ขึ้นคอนเสิร์ตนะ แล้วก็แขกรับเชิญแบบแซ่บๆของเขานะ
แล้วของเธออะ
ของฉันก็น่าจะเป็นโชว์แบบ ง่ายๆอ่ะ ธรรมดาทั่วๆไปแหละไม่ได้แบบมาถอดเสื้อถอดผ้าเหมือนเธอหรอกนะ
ไปดีกว่าบาย
ไม่ได้เขาบอกว่าจะไปต้อง15 นาทีอ่านคอมเมนต์หน่อยพี่พีอ่านคอมเมนต์หน่อยเร็ว เนี่ย มีคนมาคอมเมนต์เนี่ยชื่ออะไรบีนิชาอะไรเนี่ยเขาคอมเมนต์อะไรชุดโป๊โป๊ อะไรเนี่ย
แฟรงค์บวก100คะแนนพี่เบลคอมเมนต์
มีใครมา request to join ไหมเราชวนเขามาคุยกันเล่นๆไหม ไม่มีเลยอ่ะ มีโอ้ย หล่น ชวนพี่หวานเจี๊ยบเข้ามาดีกว่าพีพี
กดยังไงอ่ะ
พี่หวานเจี๊ยบเข้ามาด้วยกันเลย นี่ ชวนพี่หวานเจี๊ยบเข้ามาด้วยกัน มีใครอีก มีศิลปินดาราท่านไหนหลงหลวมตัวเข้ามาดูไหมเนี่ย พี่หวานดีคลายนะพี่หวานไม่ยอมไม่ยอมนั่นอ่ะเอากดที
พี่กินรบกวนตั้งกล้องค่ะ
บอกพี่กิ้งควรตั้งกล้องค่ะ
อะไรนะ ทำไมนะ
ตาลาย
เอ้า นี่แหละเราสดไงเราเซอร์ เราสดเราเซอร์ มีใครอีกมีใครอีกมีใครที่เราชวนมาได้อีก ก็ วันนี้พีพีไป ทำอะไรมา
ทำงานทั้งวันอ่ะ
งานอะไร
งานส่วนตัว
อ๋อโอเคเยี่ยมเยี่ยมเลย <laughs> พี่หวานไม่ยอมจอยเข้ามาคุยกันน่ะอะไรนะ
แล้วนี่เธอทำอะไรมาทั้งวันนะ เธอทำอะไรมาทั้งวันนะ
ฉันก็ไปทำงานมา
งานอะไร
งานส่วนตัวไง ฉันประชุมมานี่ตะกี้ฉันก็เพิ่งเลิกประชุมเนี่ยฉันประชุมกับบุคคลมากมาย พ่อฉันก็อยู่นะเนี่ย
ก็ไปกินข้าวมาด้วยกันนี่
<laughs>
ไปตาม
อะไรนะ
ก็ไปกินข้าวมาด้วยกันนี่
ใคร
เธอไง
กับใคร
ฉันไง
กับใคร
แต่ฉันไง
อ๋อ ใช่ ตะกี้ก่อนแยกกันแล้วก็มาเจอที่เบล เนี่ยชวน
ไปดีกว่า
มาก็ไม่มาอะชวนมาที่นี่ก็มา
ไปดีกว่าบาย
แค่นี้ เหรอ
แค่นี้แล้วไม่คุยด้วยแล้ว
ขอดูหน้าน้องพีค่ะคุณบีนิชาบอก
มีคนบอกพี่กินใส่ชุดม้าน้ำในคอนให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้องมีคนหรอกไอ้แฟรงค์นี่แหละเขียนมาเนี่ย
อุ๊ย
ไม่รู้เป็นคนไหนเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยแอบไปกินข้าวไม่ลงคิวงงนะแหมป้าบีนะ รู้อยู่แล้วนะตะกี้ก็โทรบอกไปแล้วนะทำเป็นไม่รู้นะ มีใครอีก มีใครอีกมีใครชวนเข้ามาคุยได้อีกมีใครหลวมตัวเข้ามา พี่เอาพี่หวานเจี๊ยบเข้ามาเร็วพี่หวานเจี๊ยบเข้ามาเนี่ยพี่หวานเจี๊ยบไม่ยอมคุยอ่ะ
เขาเป็นดาราเขาเข้ามาเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์เขา
เนี่ยเดี๋ยวพี่เบลเคลียร์ให้ค่าลิขสิทธิ์ค่ายเขาอ่ะ
อะไรอ่ะ
ค่ายอะไรนะ ค่ายอะไรนะพี่หวานเจี๊ยบค่ายอะไรนะพี่
มิลเลียนสตาร์
อ้าวโหนึกว่าจะมีมุก แขกรับเชิญมีกี่คนพี่พี
พัน กว่าคน
บอกขอเห็นหน้าน้องพี่พีหน่อย
แฟนๆไม่เห็นหน้าน้องพีพีเลยเห็นแต่นับเห็นแต่หน้าม้า
ไหนเชิญ
หวานเจี๊ยบเอ็นป้าบีบอกหวานเจี๊ยบเอ็น
ชวนทุกคนไปดูได้ไหมคอนเสิร์ต
ชวนทุกคนไปดูสิก็ตอนนี้ทุกคนที่มีบัตรก็อยากให้ทุกคนไปดูนะแล้วก็ใครที่ ยังไม่มีบัตรก็ไปเจอกันใน live stream ได้ส่วนใครที่จะซื้อบัตรต่อก็อยากให้ทุกคน ดูกันให้ดีแล้วก็แบบระวังตัวให้ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบ มิชชี่มันเยอะนะ ในมิชชี่มันแบบบางทีแบบเราแบบก็ เฮ้ยพี่เจนนี่เข้ามาด้วยพีชวนพี่เจนนี่เข้ามาเร็ว
พี่กด ไม่ได้มันไม่ใช่ของไลฟ์ปะ
เอาเหรอฉันกดเอง ฉันชวนพี่เจนนี่เข้ามา พี่หวานเจี๊ยบทำไมพี่หวานเจี๊ยบไม่เข้ามาคุยด้วยกันเนี่ย
พี่อ่านเจอเป็นดาราดังอ่ะ
<laughs>
พี่กิ๊ก
อุ้ ย
กดเอเจ ตอนนี้ไม่ได้ค่ะพี่หวานเดินไปเข้าห้องน้
พี่หวานไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ป้าบี อ้าวป้าหวานไปเข้าห้องน้ำเหรอ
ำคุยกับ น้องกัส
อ้าวแล้วพี่การ์ดกับป้าบีอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่จะให้คุยอะแบ่งหูฟังให้เพื่อนก่อนเพื่อนไม่ได้ยินแล้ว
ออกยังไงอ่ะ
<laughs>
การ์ดออกยังไง
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ออกไม่ออกแล้ว
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
เราเปลี่ยนฟิลเตอร์เป็นแบบน่ารักน่ารักก่อน
พี่หวานเจี๊ยบตัวจริงอ่ะ
อุ้ยพี่
หวานเจี๊ยบตัวจริงเสียงจริง
เป็นดาราพี่เป็นดาราปะคะ
เปลี่ยนฟิลเตอร์แบบ boy ๆดีกว่า
นี่ดีกว่า นี่คุณมนตรี AND ชวนคุณมนตรีเข้ามาด้วย
ไม่ได้ยินเลยนะคะตอนนี้
<laughs> ชวนป๊าป๊าอยู่เข้ามาด้วย
ทำไม พี่ตาโตแปลกๆล่ะ
น้องพี่กิ้นหายไปแล้วว่ะ หาย
ผมยัง
ไปแล้วว่ะ พี่กิ้นหายไปแล้วจากหน้าจอ
ผมยังอยู่ผมยังอยู่เนี่ยผมยังอยู่
สวัสดีค่ะ
<laughs> ใส่ฟิลเตอร์ตาด้วยอ่ะทำไมผมไม่มี
อุ้ย น้องพี่ปี
ฟิลเตอร์สนุกสนุกแบบนี้เลยอ่ะ
ว้ายมีใครไม่รู้มาอีกหนึ่งคน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ป๊าป๊ามา
กล้าชวนนะกล้า
ป๊ามา
ป๊า
ชวนนะ
ป๊าสวัสดี
ไม่เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ป๊า
มาม้ามาม้าก็มาสวัสดีครับ
โอ้ยหมาสวัสดีค่ะ
อุ้ยต้องเบิกตัวเพิ่มละ
พี่เบล
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะครับไปเพิ่งไปนะครับ
ป๋ายังต้องอยู่ก่อน
ป๋าพนัทอยู่ป่ะป๋าพนัทอยู่ป่ะ
พี่เพิร์น
ไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่เพิร์นไม่มีอะไรป่าแต่แอปให้เรียบร้อยแล้ว
ไปอย่าเพิ่ง
พี่เพิร์นเร็วพี่เพิร์น
ไปเพิ่งไป
น่ารักพี่เพิร์นอย่าให้มือเห็น
นี่แบบสวัสดีครับ
น้องพี่พิมพ์ อ๋อ
ป้าสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีทีสวัสดีลูกเอาป้าอยู่ไปไหนแล้วป้าอยู่อ่ะ
อ่ะป๊าป๊า
เดี๋ยวชวนป้าอยู่อีกทีนึง
หวานไม่ขึ้นนะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับป้าอยู่ป้าอยู่ไหนชวน
อุ้ย เอาเราออกก่อนเอาเราออกก่อนปะเขาจะได้เอาปะเอา
เนี่ยป้าอยู่
ไม่ใช่มันได้แค่ 4 คนในไลฟ์
ชวนป้าอยู่อีกที สวัสดี ครับอยู่มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่สวัสดีครับ
ป้าสวัสดีค่ะ
ป้าอยู่
ไม่ใช่พี่กิ้น
ป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีพี่หวานสวัสดีครับ
ป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป๊าป๊า
ครับ
ป๋าสวัสดีครับ
อะไรกันครับเนี่ย
เราต้องออกก่อน
ขึ้นน่ะมึงทะเลน
เอาออกเร็วๆ
ไม่มาโชว์ตัวอย่างเดียวครับเดี๋ยวจะไปแล้วครับ
กี้เรื่องมันทะเลน
มาโชว์ตัวเดี๋ยวจะไปแล้วครับ บิวเขาเรียกมาโชว์ตัวเขาบอก
อะไรนะครับ ไม่ได้ยินครับ
ป้ามาผมต้องมาโชว์ตัวด้วย
โอเค
สวัสดีครับไปเจอกัน
ครับไปด้วยกันครับสวัสดีครับสวั
มีใครมาป้วนเปี้ยนในร้านเราอีกเถอะเราจะชวนมาให้หมด
สดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยตะกี้พี่ใหม่ดาวิมาพี่ใหม่ดาวิหายไปแล้วอะ
เดี๋ยว ปิดก่อนปิดก่อน
วินนี่อีกเหรอ
ปิดยังไงวะเดี๋ยวก่อน
เอาวินนี่วินนี่วินนี่มา
ปิดยังไง
ไม่ได้แล้วเมื่อฉันคุยกันแล้วปิดไม่ได้
ไหนอ๋อ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวฮัลโหล
วินนี่สวัสดี
ฮัลโหลฮัลโหล ทำอะไรไลฟ์ โอเค
ไลฟ์มีอะไร
เจอกันครับเจอกันครับ
วินนี่สบายด
จะบอกพีพีไหมี
ไหม
สบายดีครับสบายดี สบายดีไหม
อ่ะถือไว้ก่อนเขาไปซื้อ
ไม่บอกอ่ะ
โอเคได้
วินนี่ไลฟ์
แล้วผมทำอะไรดี อ้าว
พีพีคุย
คุยพีอ้าว
วินนี่เตรียมโชว์อะไรไว้ในคอนเสิร์ต
ไม่มีโชว์พี่ ผมเขินเลยเนี่ย
ทำไมเสียงมันหายไปอ่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่บอก อ่ะ
ทำไมเสียงมันหายไปอ่ะ
เสียงมันหายเหรอพี่
เสียงหายปะ
วินนี่เราจะไปแล้วบ๊ายบาย
รอบิวแป๊บนะ ได้นะ ได้เจอกันฝันดีฝันดี
เฮ้ย
อ้าวรอก่อนนะฮะ
ต้องล้างก่อนล้างนิดนึง
รอบิวกิ้นก่อน
ต้องล้างหน่อยอ๋อรอก่อนรอก่อนรอก่อน
อ๋อโอเค
รอบิวแป๊บหนึ่ง
วินนี่อยู่ไหนอ่ะ
อะไรนะ
วินนี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ออฟฟิศอยู่ที่ออฟฟิศ
อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับบิวไงแล้วก็ป๋า พี่เบล
ทำอะไร ประชุม
บิวมาแล้วใช่มาประชุม มานั่ง hang out เอามาแล้ว
เอาคุยไปก่อนดิวินนี่คุยไปก่อน
เอ้าไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว
นี่นานๆวินนี่จะปรากฏตัวออกสื่อเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ โชคดีเจอกันเจอกันที่คอนเสิร์ต
ช่องดีต้องตัวดีเออ
อ่า
มันเมื่อยแล้วเนี่ยตั้งกล้องดีแหละ
เจอกันวินนี่
เจอกันพีพีเจอกันฝันดีฝันดี
บ๊ายบาย
โชคดีจ้ะ
มันดีเลยมันยังไม่นอนหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องออกไปตะและตะแต่อีก
เอายังไม่นอนเหรอ เอาจอยไปข้างนอกอีกเหรอเห็นอยู่บนเตียง
ภาพลวง
รู้ได้ไง
ตาทั้งนั้น
เอาเหรอ นึกว่าจะนอนแล้ว
ไม่ไปหรอกทำงานทั้งวันแล้วเหนื่อย
<laughs> ทำงานอะไรวันนี้ไม่ได้ทำงานด้วยซ้ำ
ทำงานทั้งวันแล้วเหนื่อยแล้วเธอต้องนอนแล้ว
<laughs>
ปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไมปวดหัวเพราะอะไรอ่ะ
ต้องทำงานเยอะไงเหนื่อยหมดแล้วเนาะ
อ่า เรื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้ว วันนี้เธอไม่ทำงานหรอ
แล้วทำงานอยู่กับเธอไง
ทำงานตอนไหน
ฮะก็ตั้งแต่เช้าเลย
โอ้ เขาจะไลฟ์ตั้งแต่บ่ายโมงไม่ใช่หรอเธอก็ไม่ว่างนี่
ชวนนี่ดีกว่า อะไรนะ
เขาจะ ไลฟ์ตั้งแต่บ่ายโมงเธอก็ไม่ว่างนี่
ก็ฉันทำงานไงใครก็ต้องทำงาน
วินนี่วินนี่
หา
ฝากตบหัวทีได้ปะ
<laughs>
ต้องมาตบเองแล้วแหละพีพีมาหาไหม
วินนี่เขาไม่นิยมความรุนแรงอ้าวเฮ้ยน้องฝ้ายมา
เอาไปเสียหาย
ชวนน้องฝ้ายเข้ามาดีกว่า น้องฝ้ายโฟอีฟ น้องกล้วยน้องกล้วย
ไปแล้วนะ enjoy
โอเคโอ เคเดี๋ยวตามเข้าไป
thank you มากเจอกันพีพีโชคดี
บายวินนี่บาย
มีใครอยู่ในนี้อีก มีใครอยู่ในนี้อีก ชวนเข้ามาให้หมด แฟชพีแฟชพี ปอนอดิศรปอนอดิศรมาเลย ปอนอ่ะ พี่ทีเจพี่ทีเจอ่ะชวนพี่ทีเจมาด้วย <laughs> ใครอยู่ในนี้ชวนหมด
เดี๋ยวไปตรวจงานก่อนนะผมว่า
ได้ได้ ใครพี่วอนพี่วอนอ่ะพี่วอนด้วย
จำอ่ะ อะไรเงี้ย ไม่ได้ทำแบบ full time อ่ะ
พี่ดีเจ
อุ้ย
หายเลย
พี่ดีเจสวัสดีครับ
ตอนนี้ปกติครับพี่
เจทำอะไรอยู่
สวัสดี
ทำไรอ่ะ
คิดถึงทั้งสองคนเลย
คิ ดถึงเหมือนกันเ
คิดถึงจัง
ตัดผม
ลย
เลย พี่ดีเจ
พี่
บิวกิ้น
ทำอะไรอ
พี่เจจะมาดูคอนเสิร์ตพวกเราไหม
ยู่ครับ
ไปดูไปดูไปดู
จริงหรือเปล่า
และพี่ดีเจซื้อบัตรหรือยัง
จริง นั่นนะสิ
งั้น
บัตรโซเอาแล้วนี่
ใช่งั้นพี่ไม่ได้ดูแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> แรงมาก
จะบ้าเหรอ
เดี๋ยวส่งบัตรไปให้นะคะพี่ดีเจ
ได้เลยขอบคุณมากทุกคน
พี่ดีเจ พี่ดีเจมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันได้ไหม
ขอกันงี้เลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวไปคุยต่อหลังบ้านนะ
<laughs> นะได้
พอจะ
เป็นเซอร์ไพรส์แบบไม่เซอร์ไพรส์
เป็นไปได้ไหมพี่ดีเจ
ไปดูเดี๋ยวไปดูไปให้กำลังใจนะ
พี่ดีเจแต่งเพลงให้พี่ได้ไหม
มานะ
ได้ครับ
อืม
พี่ดีเจ
แล้วเธออะ
เมื่อไหร่จะเราจะได้ร่วมงานกันน่ะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะได้ร่วมงานกันเนี่ย
อยากร่วมมากเลย ได้ปะอยากแต่งเพลงให้ได้ปะ
เนาะ ได้ไหมอ่ะ ขอสักเพลงได้ไหมอ่ะ
แล้วแต่อันนี้ต้องคุยกับพี่เบล
อันนี้ถามจริงเลยพี่ดีเจถ้าอยากทำเพลงเนี่ยอยากทำให้ผมหรือพีพีมากกว่ากัน
เฮ้ยทำไมถามงี้อ่ะ ตอบไงอ่ะ
ถามแบบคำถามเชือดไงคำถามเชือด
พี่
โอ้โห
ดีเจก็เลือกเอาเลยละกัน
โอเคได้
ได้ แปลว่า
ไปละไปละให้สองคนคุยกันดีกว่าบ๊ายบาย
ไม่ได้
ได้ครับพี่เจบ๊ายบายสวัสดีครับ
พี่เจ คุยกันไม่มีเรื่องจะคุยแล้ว
บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงเจอกัน
เจอกันครับ
พี่เจสวัสดีครับ
ได้ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไร
ไปดีกว่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวดิอำลาก่อนดีอำลาถ้าจะไปต้องมี closing ก่อน
ได้ ก็อย่าลืมนะครับไปเจอกันวันที่31สิงหาและ
1 กันยายนนะครับ ก็วันนี้จริง ๆ แล้ว ประเด็นหลักของการมาไลฟ์ก็คือจริงๆแล้วเราดีใจเลยเนาะเราดีใจแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
อย่างที่ผมบอกอะหมายถึงว่า ผมไม่คิดว่ามันจะโซเอาแล้วก็ไม่คิดว่าคน
โซเอา จริงๆอืม
ไม่คิดว่าคนจะอยากมาดูโชว์ของเราขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็ ดีใจมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ความทรงจำที่ดีได้ช่วงเวลาที่ดีกลับไปนะ เราสองคนก็จะเตรียมโชว์เต็มที่คิดโชว์อย่างเต็มที่ซ้อมอย่างเต็มที่ แล้วก็ทำทุกอย่างให้ทุกคนไม่เสียดายที่เสียเวลามานะครับ
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมไปเจอกันนะครับที่ บิวกิ้น and พีพี กฤษฏ์ Double Trouble Concert นะครับผมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมาแล้วก็มีช่วงเวลาที่ดีกลับไปนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟหลังจากนี้ก็น่าจะมีอะไรแบบ ปล่อยไปเรื่อยๆเนาะ
ไม่อะ
เออเรื่องของเธอ
เรื่องเธอเหมือนกันบาย ออกไปเที่ยวดีกว่าบาย
<laughs> โอเค ก็ทำทุกวันอยู่แล้วนี่ เดี๋ยวนี้ชอบไปเปิด X เจอก็แบบเจอพีพีอยู่ทองหล่อเจอพีพีอยู่ตามสถานที่บันเทิงยามค่ำคืน
ก็เจอเธอเหมือนกันแหละบาย
ฉันไม่เคยไปเลย ฉันเข้าแต่บ้านกลับบ้านอย่างเดียว ติดบ้าน
ได้เดี๋ยวให้คนใน X เขาจะแคปทุกอย่างที่เธอไปแล้วเอามารวมแบบเป็นโพสต์เดียวกัน
ไม่มี ไม่มี ฉันไม่ได้ไปฉันไม่ได้ไป
ไปที่ดี
ฉันไม่เคยไป
กว่าบายบาย
bye bye ฝันดีจ้ะ
บายบายค่ะ
อ้าวแล้วเหลือแต่ผมเลยเหรอเนี่ย โอเค มีแขกคนไหนอยากจะเข้ามาอีกไหม ไม่มีแล้วล่ะถ้างั้นก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคน ขอเวลา ให้ทุกคน ไปพักผ่อนนะวันนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นเวลาอันสวยงามนะครับ ว่าหวังว่าทุกคนจะเจอกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่31และ1นะครับ วันนี้บ๊ายบาย มันเอา ปิดยังไง มันปิดยังไงอ่ะพี่เบล นะ อ๋อนี่ไงเป็นนาวโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ